เหริน
人
เหริน
人
เหรินแปลว่า
คน
ต้า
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 ต้าแปลว่าอะไรครับ
ใหญ่
โฉ
เฉ
โฉ
เฉ
โฉแปลว่า
มือ
ชัน
ชาน
ชัน
ชาน
ชันแปลว่า
ภูเขา
เหมือน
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 เหมือนแปลว่า
ประตู
ทีนี้ดูวลีนะต้าโฉ
ต้าเฉ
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 ต้าโฉแปลว่าอะไร
มือใหญ่
ต้าชาน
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 ต้าชานแปลว่า
ภูเขาใหญ่
ต้าเหมิน
ต้าเหมือน
ต้าเหมิน
ต้าเหมือน
ต้าเหมินแปลว่า
ประตูใหญ่
เอาเก่งมาก Give me five
เสี่ยวเหมิน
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 เสี่ยวเหมินแปลว่าอะไร
ประตูเล็ก
ประตูเล็กเสี่ยวหม่า
เสี่ยวหมา
เสี่ยวหม่า
เสี่ยวหมา
เสี่ยวหม่าแปลว่า
ม้าเล็ก
ม้าเล็กเสี่ยวโฉ
เสี่ยวโฉ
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 เสี่ยวโฉแปลว่าอะไร
มือเล็ก
มือเล็กเสี่ยวชาน
เสี่ยวชาน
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 เสี่ยวชานแปลว่าอะไร
ภูเขาเล็ก
ภูเขาเล็ก ถูชาน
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 ถูชานแปลว่า
ภูเขาดิน
ภูเขาดิน มู่เหมิน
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 มู่เหมินแปลว่า
ประตูไม้
ประตูไม้เชื่อเหมิน
เชื่อเหมิน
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 เชื่อเหมินแปลว่า
ประตูรถ
ประตูรถ มู่หม่า
มู่หมา
มู่หม่า
มู่หมา
มู่หม่าแปลว่าอะไร
ม้าไม้
ม้าไม้หมาเชื่อ
หมาชื่อ
หมาเชื่อ
หมาเชอ
หมาเชื่อแปลว่า
ม้ารถ
รถอะไร
รถม้า
รถม้า ตัวนี้เสี่ยวเสี่ยวถูชัน
เสียวฉูชัน
เสี่ยวถูชัน
เสียวถูชัน
ถูชันแปลว่าอะไรถูชันถูชันแปลว่าอะไร
ภูเขาดิน
ภูเขาดินเป็นไงเสี่ยวเสี่ยวถูชัน
เล็ก
รวมกันภูเขาอะไร
ภูเขาเล็ก
ภูเขาดิน
ภูเขาดิน
อะไรเสี่ยวภูเขาดินอะไร
เขาดินเล็ก
ภูเขาดินเล็กต่อไปต้าถูชัน
ตาถูชัน
ต้าถูชัน
ตาถูชัน
ถูชันแปลว่าอะไรนะเมื่อกี้ภูเขาอะไรถูภูเขาอะไร
ภูเขาดิน
ภูเขาดินเป็นไงต้าต้า
ต้า
ภูเขาดินอะไรครับ
ใหญ่
ภูเขาดินอะไรพูดให้หมดด้วย
ภูเขาดินใหญ่
ภูเขาดินใหญ่เสี่ยวมู่เสี่ยวมู่หมา
เสี่ยวมู่หม่า
เสี่ยวมู่หมา
เสี่ยวมู่หม่า
เสี่ยวมู่หมาแปลว่าอะไร
ม้าไม้
มาไม้อะไร
เล็ก
มาไม้เล็กต่อไปต้ามู่หมา
ต้ามู่หม่า
ต้ามู่หมา
ต้ามู่หม่า
ต้ามู่หมาแปลว่าอะไร
ม้าไม้